ฮัลโหล สวัสดีพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี Lifestyle by Bai Buriram ทุกคนนะคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ พี่ปายเพิ่งกลับมาจากพาสามีไปอัน เจาะเลือดอีกแล้วพี่น้อง เจาะเลือดอีกแล้วเนาะ แกหายใจ หายใจแบบว่าเหนื่อยมากพี่น้องเหนื่อยมาก เมื่อกี้เข้าไปคุยกับแกว่า อ่า อยากให้โทร เรียกรถโรงพยาบาลอ่ะ เพิ่นบ่อยากไปโรงพยาบาลอ่ะพี่น้อง เพิ่นบ่อยากไปโรงพยาบาลเลยสามีนี่ เออ เว้ายากยากพี่น้องเว้ายากนะ เมื่อเช้าเพิ่นเจาะน้ำตาล เพิ่นนั่นเช็คเลือด ขึ้นสิบสามแม่พี่น้อง น้ำตาลขึ้นสิบสาม ถ้าเป็นเมืองไทยก็ร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบนี่สูงนะเพื่อนๆเออ ร้อยสามสิบนะ สำหรับคนที่สุขภาพไม่ดีบางคนนอนโรงพยาบาลเด้พี่น้อง เออ เพิ่นนั่นเจาะมื้อเช้าได้อันสิบขึ้นสิบสามแม่พี่น้อง อันกลับจากเจาะเลือดกะบ่ยอมกินข้าวนะไม่บ่ยอมกินอาหารเช้านะเออ เพิ่นว่าน้ำตาลขึ้นสูงแล้วบ่กินข้าว บ่กินอาหารอาหาร อืม แล้วก็พี่ปายบอกว่าไม่กินไม่ได้เดี๋ยวมันกระเพาะ จะอักเสบอีกพี่น้องเว้ายากบ่ยอมกินสิกินแต่กาแฟ ข้อยละเครียดเครียดแต่นำผัวนี่พี่น้องเพิ่นอั่นหายใจ หายใจบ่ทันแหมแต่ว่า อ่า appointment อย่างอื่นน่ะ งดนะเพื่อนๆแต่ว่าบ่ายสองนี่จะต้องพาแกไปอีกไปอัน ไปตัดเล็บพี่น้อง พี่ใบต้องพาแกไปตัดเล็บข้างนอกเนาะเพราะเนื่องจากว่า เป็นหยังก็ตัดให้แกคือเล็บเท้าน่ะเฉพาะเล็บเท้านะเล็บมือน่ะ ตัดได้อยู่แต่ว่าเล็บเท้าแข็งได้พี่น้อง มันต้องใช้ครีมแบบ ครีมแบบ แบบอันแข็งๆอ่ะนะครีมแบบ อัน เขาเอิ้นจั่งใดน่ะใช้แบบครีมตัดเลยพี่น้อง เล็บมันแข็งอ่ะเออ ถ้าตัดไม่ดีก็จะเลือดไหลแล้วคนที่เป็นโรคเบาหวานนี่พี่น้องเลือดไหลบ่ได้เด้พี่น้องมันหายยากนะคะเพื่อนอืม มันก็หายยากนะ และก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่ว่าเรารอ เรารอจดหมายจากโรงพยาบาลอยู่เพื่อนเนื่องจากวันพฤหัส ที่แล้วเราไปฟังผลมาเนาะผลไม่ดีเนาะเพื่อนเนื่องจากผลจากปอดก็บ่ดีเด้พี่น้องปอด ผลจากปอดก็เป็นปอดอักเสบเนาะ เป็นปอดอักเสบ และก็ ในลำไส้ ก็มีปัญหาเนาะในลำไส้ก็มีปัญหารอส่องกล้องเราก็รออัน อันจดหมายจากหมอนัดวันก่อนพี่น้องอืมทีนี้ อ่าเมื่อกี้เข้าไปคุยกับแกอยู่ว่า เราจะมานั่งรอแต่จดหมายจากโรงพยาบาลจากโรงพยาบาลเขารอคิวก่อนเด้พี่น้องคนที่จะทำการนั่นคือคือการรอคิวใช่ป่ะคนที่จะส่องกล้องส่องไหลเขามีการรอคิวแต่ถ้าเราเป็นคนป่วย ที่ อ่า เข้าไปอยู่ในโรงพยาบาลแล้วพี่น้อง เรามีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ลัดคิว เรามีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ลัดคิวที่จะทำการตรวจและก็เช็คนะเพื่อนเออ ความหมายของพี่ใบคืออยากให้แกไปโรงพยาบาลก็เพราะอย่างนี้เพื่อน ถ้าเราไปอยู่ในมือหมอแล้ว เราจะอาจจะได้รับการที่ตรวจเช็คก่อนก่อนคนที่รอคิวเนาะเพื่อนเออสำหรับคนที่รอคิวตรวจก็คือคนที่ว่ายังไม่มีอาการหนักอะไรเนาะช่วงรอคิวรอคิว คนเยอะนั่นเพื่อนคนที่รอส่องกล้องรออะไรเนี่ย คนเยอะอืมคนเยอะทุกวัน ทุกวันมีเตียงเต็มทุกวันเพื่อนแต่ละคนเขาก็รอกันทั้งนั้นแหละเป็นเพื่อน แต่ว่าที่เราอยากให้สามีไปนี่เพื่อจะได้ทำการเร็ว ก็คือถ้าคนที่เจ็บป่วยอยู่แล้วในโรงพยาบาลนะและมีและมีอันจดหมายว่าจะต้องเช็คแบบนั้นแบบนี้ มันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้รับการเช็คลัดคิวได้นะคะเพื่อนๆเนาะเออ ก็เลยมาอัปเดตชีวิตแต่ละวันของ Bai Buriram นะคะ และก็สามีนะคะเว้ายากยากสามีผู้ใดเว้ายากคือข่อยแน่พี่น้องเอ้ยข่อยละปากเปียกปากแฉะกับสามีนี่ แกเหนื่อยนะเมื่อเมื่อเช้าพาแกไปเจาะน้ำตาลพี่น้อง เหนื่อยไม่มีแรงกลับมาน่ะ ก็บ่ยอมกินอาหาร แต่กินกาแฟแล้วขึ้นไปนอนแอ้งแม่งอยู่ แกบอกว่าเดี๋ยวแกขอนอนแป๊บหนึ่งนะ อืมค่ะสั้น พี่ใบก็บอกว่าเออถ้าถ้างั้นฉันไปนั่งไลฟ์สดอยู่ข้างนอก อืม เพราะว่าบ่ายสองต้องพาแกออกไปข้างนอก พี่น้องพาไปตัดเล็บ พี่น้อง อืม พาไปตัดเล็บ แต่ว่า อ่า อย่างอื่นน่ะ เราแคนเซิลหมดเนาะเพื่อนคือไม่ไม่ไม่พาไปไหนอะไรทั้งนั้น เออ นี่ก็ไม่มีอะไรมากพี่น้องก็มาเว้าเรื่องผัวนี่แหละ พี่น้องผัวเว้ายากนะเพื่อนๆเอ้ยสิเป็นสิตายก็ย้อนว่าเว้าบ่ฟังนี่เว้ายากยากเด้เมื่อเมื่อกี้เพิ่นบอกเมื่อกี้เขาถามพี่ใบว่าฉันจะโทรไปหา หาหมออ่านเพื่อนัดวันที่ดูผลเลือดดีไหมผลเจาะเลือดที่แกไปเจาะวันนี้คิดไปคิดมาเพิ่นว่าไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวผลออกมาน่ากลัวอีก <laughs> ว่าโอ๊ยเพิ่นย้านย้านผล กลัวผลกลัวไม่อยากรับรู้เรื่องผลเลือดที่เจาะวันนี้น่ะ แกไม่อยากรับรู้นะพี่น้องเออแกก็เลยไม่โทร แกก็เลยไม่โทรที่จะจะบุ๊กหมอนะยากยากคักหลายพี่น้องเอ้ย